สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะมื้อนี้แม่เพ่นก็จะเอาแนวทางฮานอยของพระพี่พหัส channel แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ของ ผู้ใหญ่อ่าของเซียนโคราชเนาะค่ะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะบ่ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะก็อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องคำแพงได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะช่องน้อยๆ ขอหัวใจคนละดวงจาก เอฟ ซี เด้อค่ะเนาะ <coughs> เดี๋ยวแม่เพ่นจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขแล้วก็เบิ่งแนวทางนำกันเนาะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ ครับมีคนเข้ามีคนหลุดก็ขอกำลังใจให้เซียนทุกเซียนด้วยเด้อค่ะ ของไผของอาจารย์ใดเข้าของอาจารย์ใดหลุดเนาะก็ขอกำลังใจให้เพิ่นแน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นขาเลขเพิ่นบ่เข้าเพิ่นอาจจะน้อยใจเนาะ ย้าน เอฟ ซี บ่มีทุน ซื้อเนาะค่ะ เอามาเบิ่งนำกันค่ะ ว่าตัวเลขจะได้ตัวใด ไปใส่ละคำแพง ไปในห้องก็พอเอาตามนี้เนาะเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ก่อนจะไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะก็มาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ ว่ามีของผู้ใดเข้าแน่เนาะ นี่ค่ะ ของเมื่อวานนี่เนาะของปูสี่สิบเนาะเข้า เจ็ด บ่แม่นของเมื่อวานนี่อันอันเก่าเนาะ ปูสี่สิบเมื่อวานนี้อยู่ไสนี่ค่ะ ของ เซียนเชียงใหม่เนาะ เข้าแต่ตัวรูดเอ่อบ่เข้าเนาะลาวพัฒนาบ่เข้า ส่วนของ เซียนโคราชก็บ่เข้าจ้า ส่วนของพหัส channel เนาะเข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะหกแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ <coughs> อีหยังลูก หยังล่ะ จ้า จ้า จะออกตัวไหนนั่นเอาไปน่ะ เอาไปนั่นจะออกตัวไหนหัน น้อย ไหนไหนเลขจะออกตัวไหนบอกแม่สิ
ดูดิดูดินี่ มาดูดินี่เลขจะออกตัวไหน
นะคะ ส่วนฮานอยเนาะค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ เข้าแค่ตัวรูดค่ะ ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ ส่วนของพหัส channel เนาะหนึ่งกับสามตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ให้เขาที่แปดสามสามแปดนะคะ ปกติน้อยปกติเด้อค่ะเนาะ ส่วน ของ เซียนเชียงใหม่ เข้าตัวรูดหนึ่งเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของปู่สี่ศูนย์เนาะเข้าที่น้อยปกติเนาะเจ็ดหกหกเจ็ดเด้อค่ะ นี่ค่ะ เนาะ ส่วนลาวไม่เข้านะคะเนาะให้แปดเจ็ดเจ็ดแปดออกแปดหกหกแปดเนาะค่ะ บ่เข้าเนาะ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยจ้าว่ามื้อนี้ได้ตัวใดเนาะของสามเซียนค่ะระหว่างของพี่พหัสของเซียนโคราชแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ เซียนโคราชให้มา วิ่งลูดสามกับสี่เนาะค่ะวิ่งลูดสามกับสี่ กะ ตัววิ่งตัวลูดเพิ่นให้เด่นสามเนาะรองสี่ค่ะจับคู่ให้สามศูนย์สามหนึ่งสามหกแล้วก็สามเก้าเนาะสี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่หกแล้วก็สี่เก้าเนาะ <coughs> เน้นให้ที่สามหนึ่งสามหกแล้วก็สี่หนึ่งสี่หกเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่อง ทุกท่านนะคะพิจารณาเอาเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ใดๆก็ตามเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆท่านเบิ่งเอาคัดเอาเลือกเอาเนาะมักตัวใดชอบตัวใดให้เอาไปเทียบเทียนใส่กันเด้อค่ะเนาะ ได้ของเซียนโคราชไปแล้วเนาะมาเบิ่งต่อของ พี่พหัสกันเลยค่ะ ของพหัส channel เนาะให้มาค่ะวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะมื้อนี้กระจับคู่ให้ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนาะแล้วก็สามหนึ่งสามเอ่อหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี กะ มื้อนี้เพิ่นเน้นให้อยู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่เนาะค่ะ เน้นอยู่ที่สี่คู่คือเก่านะ วิ่งลูด ให้มาศูนย์กับหนึ่งเนาะเน้น เด่นหนึ่งล่องศูนย์นะคะ เอฟ ซี ฮ้อนหลาย แล้วก็ อากาศฮ้อนแห้งแห้ง แดดฮ้อนแต่เช้าค่ะ เอฟ ซี เหงื่อแตกเหงื่อมั่งหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะแคปหน้าจอแล้วบ่จ้าก็มาเบิ่งต่อของ เซียน เอาของเซียนเชียงใหม่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะเพิ่นเอาบ่หมดบ่ เพิ่นเอาบ่หมดบ่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งให้กันค่ะ อ๋อคำแพงเอาไปค่ะ <laughs> ลืมไป คำแพงเอามาพี่โอ้ยขอโทษหลายๆนี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ ให้มาฮานอยวิ่งลูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะ อ่า ตัววิ่งตัวลูดให้เด่นหนึ่งรองสี่เนาะกระจับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเนาะ กะเพิ่นเน้นให้อยู่ที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเนาะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ให้มาหนึ่งกับสี่เนาะเด่นที่หนึ่งรองสี่จับคู่ให้หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเนาะค่ะ เอฟ ซี เน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดอะไรจ้า อะไรคือจ้าเธอคำแพงเว่าอีหยังอยู่คนเดียวจ้ามาสั่น โอ้ เอากล่องมาหยัง ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อจ้า เอฟ ซี แนวทางของสามเซียนเนาะค่ะเด็ดๆให้ เอฟ ซี ทั้งสองแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้า นี่ค่ะเซียนโคราชพหัส channel แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ เทียบเทียนใส่กันแล้วก็เอาไปเลือกเบิ้งนะคะ เอาได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮงๆรวยๆปังๆกัน ยกช่องเด้อค่ะคำแพง <coughs> คำแพงแกงส้มขี้ดื้ออุ๊ย เบิ่งหนาไหมเออเต้นเอ้า เก่งหลายบ่ย่านตกติ พุ่น เบิ่งเพิ่นเนี่ย เฮ้ยงึดหลายค่ะ คำแพง เฮ็ดหยังหันฮะ คือดื้อแท้ วันนี้ไม่ให้ตัวเด็ดตัวดีเหรอหืม
มันบอกแม่มันช่วยช่วยมือ
หยังลูก โจ้ใจใส่
อืม
ไม่มี ไหนตัวไหน ใส่ จอเจโอ้ สามเก้าศูนย์
<laughs>
<laughs> อันนั้นบ่สิออก ออกอีหลีบ่ ถูกไหม
ถูกไหมถูกไหม
เออ เอาอันใดสองสามสี่เอา เออสองสามสี่เลขทะเบียนบ้านเนาะ ออกอีหลีบ่ ถูกไหมถูกไหม คำแพง เอาบอกแม่สิถูกไหมเอามืด ต้องแสงเนาะ ต้องแสงข้างนี่ นี่ค่ะ ถูกไหมลูกถูกไหม
ถูกไหมนี่
ถ้าถูก บอกแม่หน่อยจ้าตัวลูก ถูกไหม โอ้ยเก่งหลายยกขึ้นหนักว่าสั่น คำแพงมัน หนักนะลูก
ครับตีนะ
มันหนักบ่หนักนี่ก็ยกขึ้นเนาะคือมาเก่งแท้แข็งแรงดีค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี คำแพง คำแพงเป็นคนแข็งแรงมากเอาเก็บของไปไว้เต้
ป้ามือเยอะ
นี่ค่ะ <laughs> มือเดียวอีกเก่งหลายอ่ะยกทั้งสองอันบาทนี่ขึ้นบ่ล่ะ เอ้ยจูบสามเก้าศูนย์อาบาทนี่เอาอีหลีบ่
มั่ว
ถูกไหมถูกไหมมั่ว ถ้าหลุถ้าถูกรักหน่อยรักหน่อย
รักไหม
ถ้าถูกรักหน่อย นี่ค่ะ วันนี้คำแพงชี้ให้ รถกระบะเด้อค่ะ ของพี่พหัสเนาะค่ะสามหกสี่เก้าเนาะค่ะทะเบียนรถเด้อค่ะ เอฟ ซี ย้ำให้สามหกสี่เก้าเนาะถ้าผู้ใดมักก็ชอบก็จัดตามเนาะถ้าบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะเพราะว่าคำแพงให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะก็แต่ว่าถึกทุกมือค่ะ เอฟ ซี <laughs> มือใดก็วนแต่นำอัน ท้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ทุกมือเนาะค่ะก็ออกทุกมือสี่หามือเรียนกันแล้วเนาะค่ะแต่มื้อนี้บ่ไปบ่ไปอันไกลมอเตอร์ไซค์เนาะแต่ว่าไปหากระบะเนาะค่ะ สามหกสี่เก้าเด้อจ้าเนาะเอารวยๆไปด้วยกันกับบ้านเฮงซับแปดแปดแล้วก็บ้านหมวยรวยซับแปดแปดเด้อค่ะให้ทุกท่านโศกโศกมันมันๆให้ได้สั่งตำไทยตำลาวนำกันเนาะค่ะ ให้กินอิ่มนุ่งอุ่นทุกคนเด้อค่ะคลิปนี้แม่เพ่น แม่น้องคำแพงและน้องคำแพงก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเร็วลูก
สวัสดีจ้าหน่อย
สวัสดีจ้าสวยๆยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนก่อนจะลา เอฟ ซี น่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
คำแพง ไหนไหนยิ้มหวานยังไง ยิ้มหวานก่อน เอา นี่ยัง โด
จบ
อ่าโจ อ่ะยิ้มหวานก่อนจ้า ขอบคุณจ้าด้วย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เออจ้าจ้าสวยๆลูกจ้าก็จ้าสวยๆหน่อย เนาะตามนี้เนาะค่ะสวัสดีจ้า อืม